เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มาเรามาดูงวดนี้ต่อเนาะ อันนี้อันเดิม อันนี้อันเดิมเนาะ มันออก 03795 95 ก็ 0 เนาะ 9 ก็ได้อยู่ 9 มาล่าง งวดนี้ก็ 0 3 7 คิดออกมา ได้ จะมาตัวไหน มาตัวหนึ่ง มาแน่นอน 4 หรือ 3 นะคะ โอเค นี่ ไล่มาให้ดูตลอดเลยเนาะ งวดเมื่อกี้นี้ก็ที่ลงใน YouTube เนาะ ตัวนี้มันก็มาได้ งวดนี้ก็ 3 4 แล้วมาเดี๋ยวรอมาดูกันนะคะ
เฮ็ดแต่ปิดปากท่อนะบ่ บ่ได้เฮ็ดแบบ
นี่ ตัวนี้ ออกแบบนี้เนาะ
เฮ็ดแต่ปิดปากท่อนะบ่บ่ได้เฮ็ดโป่งลงบ่
แล้ว งวดต่อมางวดนี้ 95 ได้ 7 กับ 6 งวดวันที่ 16 64 มา 1 ตัว ตัวไหนจะมา เรามาดูกันนะคะ อันนี้สูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ อันนี้ผิดไป อันนี้เข้า อันนี้รอชม อันนี้ได้4 เอ้ย ได้ 6 กับ 7 อันนี้ได้ 4 กับ 3 4 กับ
ยามมีเน็ตใหม่ยังคุยบ่ได้จักเทื่อยามเน็ตสิหมดแล้วได้คุย
3 6 กับ 7 นี่ รอดูนะ ว่ามันจะออกตัวไหน หรือว่ามันจะออกจับกันหรือเปล่า 4 7 3 6 3 7 หรือจะมาคู่กันเลย 4 3 6 7 นี่เลย มารอดู นี่นะ สูตรเดิมที่ลงใน YouTube งวดที่แล้ว
ปิดแต่ปากท่อน่ะบ่หรือเทลงข้างลง
กับตัวนี้ โอเคเด้อ
ข้างนี้ให้อยู่บ่
มา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกตัวไหน